เสียงสะท้อนของชาวบ้านตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์กว่า 100 คน ที่รวมตัวกันออกมาร้องเรียนผ่านสื่อ ขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีที่กรรมการวัดรื้อถอนอาคารเก่าแก่ของวัดบ้านแก่ง ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 และโบสถ์อายุกว่า100 ปี โดยอ้างว่าเพื่อบูรณะซ่อมแซมให้ดีขึ้น แต่สุดท้ายกลับพบว่าเสาไม้แต้เก่าแก่ถูกรื้อถอนออกไปทั้งหมด โดยเปลี่ยนมาใช้เสาปูนแทน
แต่ถามว่าไอ้เสาของผมเนี่ยมันหายไปไหน15ต้น มันเป็นเสาไม้แต้ ไม้แต้เป็นไม้ที่แข็งที่สุดเป็นไม้ที่ดีที่สุด ไม้ประดู่ไม้ชิงชันไม้สักยังสู้ไม้แต้ไม่ได้
นอกจากเสาไม้ที่ถูกรื้อถอนออกไปทั้งหมดแล้ว ชาวบ้านยังพบว่าผู้รับเหมาได้รื้อพื้นแกรนิตภายในโบสถ์ออกไป แล้วใช้กระเบื้องที่มีคุณภาพต่ำกว่ามาปูแทน
เป็นหินแกรนิต
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเคยร้องเรียนที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ เพื่อให้ตรวจสอบการเบิกจ่ายงบประมาณและขั้นตอนการก่อสร้าง แต่จนถึงวันนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้รับคำตอบ
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือทุบ พื้นโบสถ์ที่เป็นหินแกรนิตออกไปทำไมที่ชาวบ้านสงสัยถูกต้องไหมครับ นะครับแล้วจะเอากระเบื้องธรรมดามาปูเนี่ยชาวบ้านเห็นด้วยหรือไม่ จะถูกหรือผิดอยากฝากช่อง TNN ให้ตรวจสอบให้หน่อยพวกผมชาวตำบลบ้านแก่งถึงจะนอนตาหลับครับ